สวัสดีครับอยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ คนบรรยายคนเดิมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะวันที่30เนาะ30 กันยานะ2567นะตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นนะครับ นะ ใครถ้าวันเวลาผ่านไปเนาะใครดูคลิปติดต่อกันนะ ก็อาจจะงงว่าเอ้าวันเวลาเดียวกันผมทำคลิปซ้อนหรือเปล่ายังไงแบบไหนนะฟังผมพูดดีๆนะ คลิปที่แล้วนะ มันเวลาเท่าไหร่นะ มันประมาณเที่ยงบ่ายใช่ไหมตอนนี้มันเย็นนะครับ นะพอดีว่า ผม ว่างนะก็เลยมาทำคลิปสักหน่อยนะครับ นะ FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ FC ก็มาต่อนะครับ นะ ตรงนี้เขาก็ทำสะอาดไปเนาะผมก็เคยมาถ่ายอยู่นะ แต่ผมแปลกใจหนึ่งนะ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยทยอยมาทำความสะอาดหญ้าตรงนี้เนาะ เนี่ยปีนั้นที่ผมมาถ่ายมองอะไรไม่เห็นเลยนะ จนมาปีไหนเนี่ยที่เขาเอาไม้โฮมา เอาหญ้าออกไปหมดนะ แล้วก็ได้สักพักหนึ่งแหละนะแล้วก็เลอะเหมือนเดิมนะครับ นะ อ่ะลงน้ำดีกว่า พา FC ลงน้ำนะครับ นะ นี่ก็เศษอะไรไม่รู้นี่นะมันเต็มเลยนะมันไปไม่ได้นะครับ นี่ถอนได้ไหมผมเนี่ย โอ้ อึ๊บ โอ้โหยามันแข็งนะ FC ไม่ใช่มันจะถอนง่ายๆนะครับนี่นะ นึกว่าเขาจะทำความสะอาดได้อะไรได้โอ้โหแข็ง ดึงยาก ต้องเอาจอบมาสับนะครับ เนาะ นานๆทีเนาะก็จะมีคลิปตอนเย็นๆให้ FC ได้ชมนะครับ ปกติจะมีแต่คลิปตอนเช้าๆเนาะ ผมมาถ่ายดึกสุดตอนไหนวะลอยกระทงเนาะ ลอยกระทงที่ผ่านมานะจำได้ว่า ผมขี่เจ้าฟินคันนี้นะไปอีกอำเภอหนึ่งนะ แล้วคันนี้นะ ด้วยความว่าคันนี้มันแดกน้ำมันเนาะไปกลับ ไปอีกอำเภอหนึ่งอะประมาณ ไม่ถึง30โลหรอกประมาณ25ไปนะ ไป25กลับ25 FC ก็บอกให้ผมแล้วกันมันเท่าไหร่นะ นั่นแหละ กลับมาถึงเนี่ยผมกลับมาถึงเนี่ยตรงเนี้ยผมมาจอดมอเตอร์ไซค์แถวแวกแถวเนี้ยนะมาจากตรงนี้นะ โอ้โหน้ำมันเหลือครึ่งถัง FC โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นี่ผมเติมเต็มถังนะ จำได้ไปเก็บเศษตังค์ในบ้าน <laughs> ไปจิกตังค์แม่หน่อยนะได้เท่าไหร่วะ ไม่ถึง40หรอกประมาณ37บาทมั้ง ผมก็ไปหยอดเหรียญ สรุป FC ได้เลาะไปวัดในตัวอำเภอนะ ได้ไปเลาะในวัดในตัวอำเภอนะ แต่ตอนนั้นก่อนที่ผมจะไปผมก็ไปเลาะวัดอีก หมู่บ้านหนึ่งที่เขาจัดเนาะ แล้วก็เลาะไปทางนู้นนะไปก็ผมคนเดียวแหละไม่มีใครไปด้วยหรอกนะ สายเดียวไงนะครับ นะ ชอบใช้เดียวนะเมื่อไม่มีใครไปด้วยเราก็ต้องใช้เดียวนะครับนะ เดี๋ยวปีนี้ดูก่อนนะ ปีนี้ผมว่าผมไม่ได้ไปไหนแล้ว FC เอ้ยนะ เพราะว่า เผื่อเงินไว้ดีกว่านะ งวดรถก็จะหมดแล้วไม่อยากทำอะไรแบบให้มันมีปัญหาที่มันต้องมาเคลียร์ตามหลังเนาะ เป็นไม่ได้ผมก็ไม่อยากมีปัญหาหรอกนะ เดี๋ยวก็มีเข้ามาตลอดนะ เอาให้งวดรถมันหมดเนาะอะไรให้มันดีๆขึ้นแล้วค่อยอยากทำอะไรก็ทำนะครับนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ คลิปที่แล้วทั้งคลิปนี้ก็อาจจะพูดนอกเหนือไร้สาระไปมั่งนะก็ขออภัยด้วยนะ แต่บางครั้งมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็เลยพูดเรื่องส่วนตัวมามั่งอะไรมามั่งนะครับนะบางครั้งก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ นะก็ขอ FC อย่าถือสาแล้วกันนะครับ ครับ FC ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะเดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆเนาะ อ่ะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ